ซื้อของนี้ค่ะทุกคน น่ารักมาก มาเซฮายกันเลยค่ะ
ใช่
สวัสดีจ้าฝนตกอะค่ะตอนนี้เราก็จะเดินไปกิน Ramen หรือว่าไก่คาราเกะกันที่อยู่
คาราเกะว่ากูแดก Ramen แม่งทุกวันเลย
โอเคงั้นเราจะไปกินไก่คาราเกะกันนะคะทุกคนอยู่แถวบ้านเราแบบใกล้มากๆวันนี้อากาศประมาณ9 องศาแต่ว่ารู้สึกว่าฝนตกก็เลยหนาวกว่าเดิม
ฝนตก
เราสองคนไปซื้อร่มมานะคะตอนนี้ทุกคนมีร่มหมดเลย508 เยนรวมภาษีไปแล้ว
ก็ซาโบเต็งนะกระบองเพชร
ซาโบเต็น
กระบองเพชรเลยเหรอ
เป็นฤดูสปริงนะคะที่มีทั้งฝนตกอากาศหนาวแล้วก็รู้สึกว่าอากาศอบอุ่นด้วยแต่ว่าอากาศอบอุ่นมีแค่วันเดียวที่เหลือก็เป็นหนาวเลย อันนี้คือร้าน Ramen นะคะที่ อยู่แถวบ้านเราน่ากินไหมคะทุกคนเดี๋ยวจะ เราจะกินอะไรดีกันค่ะ กินมากแต่ว่าเราไม่มีนั่งกินนะ เราไม่ take out นะคะ take away มันว่าลงไปตรงนี้ค่ะ
เราไม่ได้ถ่ายว่าอะไรถ่ายว่าคนนั่งกินเค้ก
อืม
Don't care what you got, don't care what you're missing. You got what I need. You got them lips for kissing.
บรรยากาศญี่ปุ่นแม่งโคตรญี่ปุ่นเลย
ใช่ไหมมีแบบอะไรแปะเต็มหน้าจอเลย
เออมันจะแปะนิยายวะโคตรรก
ให้รู้ว่าเป็นญี่ปุ่น
ใช่เป็นไม่กลางนะ โอ้โห เนี่ยมึงก็แปะเหี้ยอะไรอยู่อันเดียวเนี่ยไอ้สัสโอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย ว่าถ้าเราไปยามากุจิกูว่าเขาจะช็อกอะไรหลายอย่างแน่เลย
อืม
อย่างแรกเราจะไม่ชินเว้ยเราอยู่ในเมืองมาก่อน
ใช่
ไปกด ごちそうさまでした
いただきますเคล็ดลับการกิน Ramen ให้อร่อยนะคะ ถ้าทุกคนชอบงาก็คือใส่งาลงไปได้เลยอร่อยมาก ไม่ได้เลยมือวันนี้ทำให้หมดเลย เนี่ยค่ะเวลา
วันนี้เรายังเหลือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะพรุ่งนี้เรายังไม่รู้เลยนะครับ
ก็วันนี้ไม่รู้จะทำอะไรแต่ถ้าวันนี้ไม่มีโอกาสเราก็ต้องทำไปก่อนค่ะเวลาสั่ง Ramen มาใช่ไหมพอไปกดที่ตู้ก็จะได้ใบมานะคะแล้วก็ให้เลือกน้ำซุปว่าเข้มข้นมากน้อยแค่ไหนก็ให้เลือกเส้นว่าเข้มข้นมากน้อยแค่ไหนเหมือนกันแล้วก็จะมีให้เลือกน้ำมันงาค่ะลวกอีกแล้วธรรมดาค่ะทั้งสามอันเลยอร่อยมากคือแค่นี้ก็รู้สึกว่าแบบเข้มข้นมากๆแล้ว
โอ้ย
แล้วก็น้ำเปล่าที่นี่ค่ะฟรีค่ะเพราะว่าแบบเป็นกฎหมายของเขาก็จะขอน้ำเปล่า <laughs> ทำไมแล้วก็จะพูดแบบโอเคเอากุดาไซใช่ไหม ใช่
เราพูดว่ามีสูอะไร
มิสึโอเคเราพูดอันไหนก็ได้ค่ะ
ถ้าแบบใครอยากจะมามีสูคำเดียวเขาก็รู้แล้ว
ก็ได้ ใช่เลยก็แบบก็เติมน้ำหน่อยค่ะอะไรแบบนี้เขาก็แบบให้มาแบบนี้ นี่แบบว้าว ทุกคนนะคะ อะไร
อะดนทำทำไมอะดน
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เก่งเราต้องได้ เออ
กูยังไม่ทันกดแคสเลย เอามึงเล่นตัวนี้เหรอ
กูได้รีวายเหรอ มึงกูได้รีวายอ่ะ
เออ
หรือไม่ใช่วะ
ใช่ใช่
ได้อะไรดีวะ
ลมแรงมากคือลมที่แบบมือถือลมก็คือหนาว เพราะเราแบบเป็น early bird หรือเปล่า เราออกจากบ้านมา4 โมงกินข้าวเสร็จก็5 โมงมาถึงที่นี่แล้วก็เดินช็อปต่อนู่นนี่นั่นตอนนี้จะตกแล้วก็สมมติเดินสวนกันใช่ไหมคะก็จะแบบเดินยกร่มอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยอยากตัดผมมากแต่ตัดไม่ได้เพราะแบบ โอ้มีคนมองด้วย สามารถใช้บัตรซื้อกาค่ะในการจ่ายของทุกอย่างได้ everything everything jingle bell คลิปเนี่ยเหมือนจะหล่นแต่ก็ไม่หล่นก็แบบไม่เข้าใจทำไมถึงไม่หล่นออกมา เสียไปเยอะมากแต่ก็เป็นความสนุกนะคะแล้วก็บิวกันเองแบบเออมือมันจะหล่นแล้ว แล้วก็ต้องเล่นมากแบบแล้วมีคนปูทางให้อย่างเงี้ยจะให้มันหล่นลงมาหรือว่าแบบเราทำจะหล่นเองอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราเดินออกจากร้านไปอ่ะคนมาเล่นอ่ะไม่เสียดายอ่ะแบบเฮ้ยแบบเกือบได้แล้ว แต่จริงๆคนอย่าไปเชื่อค่ะเพราะว่าแบบ มันไม่หล่นเอาดีมันไม่หล่นเลยเพราะ
존재만으로 Bless you. 너 없이 빈 하루가 가네. 듬성하게 빈 공간 속엔 채워
แข็งไปหมดแล้ว
But I
นะคะทุกคนกูว่าน่าจะมีบันไดเลื่อนอยู่ตรงนั้นนะ ลิฟต์เลยค่ะทุกคน เราจะไปเดินบันไดเลื่อนทำไมคะ
방금 전에 널 본 것처럼
ไปอันนี้แล้ว
하늘의 별이 반짝이네. 내 마음 아는 것처럼. 넌 날.